ตากฝนแล้วเป็นหวัดจริงหรือ เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนหลายๆคนก็มักจะมีคำถามเหล่านี้ขึ้นมาในใจ ตากฝนแล้วเป็นหวัดจริงหรือ หรือทำไมตากฝนแล้วถึงเป็นหวัด ซึ่งก่อนที่เราจะมาตอบคำถามเหล่านี้ เราต้องรู้ถึงสาเหตุของการเกิดไข้หวัดกันก่อนนะคะ ไข้หวัดเกิดจากเชื้อที่ไม่รุนแรง ซึ่งส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจส่วนต้น คือจมูกและคอ จึงทำให้เกิดอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ไอและจาม รวมไปถึงอาการเจ็บคอ ซึ่งโดยปกติแล้ว เราจะมีโอกาสได้สัมผัสกับเชื้อไวรัสเหล่านี้อยู่บ้าง แต่ในปริมาณที่น้อย หรือสภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสม และร่างกายของเราเองก็ยังมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง จึงทำให้มีโอกาสเกิดโรคหวัดได้น้อย ในช่วงเวลาที่ฝนใกล้ตก มักจะมีกระแสลมแรง และในกระแสลมเหล่านี้ มักจะพัดเอาเชื้อไวรัสปะปนมาในปริมาณมาก ดังนั้น หากคนอยู่ในที่โล่งแจ้ง ก็จะมีโอกาสได้รับเชื้อมากขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้ หากศีรษะของเราเปียกฝน จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายต่ำลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมมาก ที่ไวรัสจะแบ่งตัวและเกิดอาการตกค้างอยู่ในโพรงจมูก และหากรวมเข้ากับไวรัสที่ได้สัมผัสก่อนฝนตกแล้ว เชื้อไวรัสทั้งหมดก็อาจจะมีปริมาณมากเกินที่ภูมิต้านทานของเราจะรับไหว สรุปก็คือ น้ำฝนเพียงอย่างเดียวไม่อาจทำให้เกิดไข้หวัด แต่ต้องอาศัยหลายๆปัจจัยรวมกันนะคะ วิธีดูแลตัวเองไม่ให้เป็นหวัดในฤดูฝน ไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งในช่วงเวลาก่อนฝนตก หรือหากจำเป็นต้องอยู่ แนะนำให้ใช้ผ้าสะอาดปิดปากและจมูก หลีกเลี่ยงไม่ให้ศีรษะโดนฝน หากศีรษะเปียกให้รีบเช็ดหรือเป่าให้แห้งโดยเร็ว ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ และหมั่นรับประทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง วิธีดูแลตัวเองเมื่อเป็นหวัด พักผ่อนให้เพียงพอ เลือกอยู่ในสถานที่ที่มีอุณหภูมิเหมาะสม ไม่หนาวหรือร้อนจนเกินไป ดื่มน้ำในปริมาณมาก รับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการ หลีกเลี่ยงการใช้ของร่วมกับผู้อื่น เพื่อลดการแพร่เชื้อ และหากอาการยังไม่ดีขึ้น แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ค่ะ คัดจมูก คิดถึง nasal spray กล่องสีเขียวแดง มีตัวยานาฟาโซลินไฮโดรคลอไรด์สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป